มารอมารินค่ะ มารินจะกลัวไหมเนี่ยครั้งเนี้ยกลัวมารินกลัวมากเลยอ่ะ
แผนอีกแล้วผิดแผนอีกแล้ว
เดินออกจากร้านไม่ได้มารินอย่าเดินออกจากร้าน ทำใหม่ทำใหม่
หยิบมาวาง
วางวางวาง
เอาวางไว้ตรงนี้คาดหวังว่าวางไว้บนนี้มากมาดูนะ จุ๊บ เอามาวางไว้บนนี้ นี่เขาบอกว่าเด็กเนี่ยต้องให้เล่นสกปรกเยอะๆเพราะว่า ตามสัญญานะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราบอกว่าแสนวิวจะเจอกันอีกนี่ไงอันนี้เราได้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ
รู้งี้บอกล้านวิว
ล้านวิวเจอกันอีก
The future is now.
เราไม่รู้นะว่าไป misstar cafe เนี่ยจะ enjoy หรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
มารอมารินค่ะ มารินจะกลัวไหมเนี่ยครั้งเนี้ยกลัวมารินกลัวมากเลยอ่ะ เริ่มต้นก็คือกลัวเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ misstar cafe ค่ะ
อ้าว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 ผิดแผนอีกแล้วผิดแผนอีกแล้ว
มารินดูนั่นมีของเดินออกจากร้านลูก มารินจะกลัวไหมเนี่ยครั้งเนี้ย
Run.
เดินออกจากร้านไม่ได้มารินอย่าเดินออกจากร้าน
น้ำใหม่อย่าเสียงดังน้ำใหม่ เขากลัวมารินจำน้ำใหม่ไม่ได้หรอลูกแต่น้ำใหม่มีแค่รถ
เก่งมาก เสียงก็ห้ามดัง
ใช่
จะเดินเอาเลยลูก
อยากเดินอยากเดินอ่ะนู่น
ปิดร้านเพื่อมารินเลย
เอาดอกอยากได้อันนู้นนี่เดินไปเอา
เชิญด้านนี้ลูกมาริน
มีกระต่ายมีกระต่ายมาดูกระต่ายเร็ว
นั่งกับคุณแม่แล้วลูกถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปตรงนี้ไหม แดดกำลังอุ่นๆเลยลูก
ร้อนเลยแหละลูก น้ำไม่บอกเลยว่าร้อน เราเดินไปตรงนี้น้องจะเดินเข้ามาใช่ปะ มารินเดินไปหาแม่ไหมเดิน ไปหาแม่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำใหม่เดินมาตรงเนี้ยมีนะยังไม่สนิทแต่เรารู้สึกเราสนิทกับหลานแล้วนะแต่หลานยังรู้สึกไม่สนิทกับเรา
ขอเวลาก่อน ขอเวลาก่อนนะขอเวลาก่อน
หอมเลยนะหอมเลยนะ
ง
เอาให้เอาไหมมารินเอาไหม
ง
ไม่เอาเหรอ เอาไหมเอาชูนิ้วกลางหนึ่งที
เอาค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
mission วันนี้พี่มิวเคยมายังร้านดาวิ
มันอยู่ในไหน มิวเคยมาแล้วตอนถ่ายเรื่องอะไรนะ
อ๋อถ่ายละครตอนนานมาก
ด้วยแรงอธิษฐาน
ใช่แต่วันนี้เตรียมของมาให้หลาน
นานมากแล้ว อ๋อก็ทำขนมใช่ไหม
ให้หลานทำขนม
เดี๋ยววันนี้ต้องมาแบบว่าตกแต่งให้เจ้าของร้านดูซิว่าผ่านหรือเปล่า
ว่ามารินเนี่ยเขาจะเหมือนแม่เขาไหมเรื่องทำอาหารเรื่องทำขนมเนี่ยต้องยกให้พี่มิว
แล้วถามว่ามารินทำเป็นไหมไม่เป็น
มารินยังเด็กอยู่ก็เอาให้หลานๆสนุก
ใช่ ก็ตกแต่งเล่นตกแต่ง เล่น แต่ว่าคาเฟ่สวยมากเลยอะ
ขอบคุณมาก อันนี้ก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีโซนด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูจัดเลี้ยงไว้แต่งงานเผื่อไปแต่งงานอีกรอบ
เหรอ ทำไมอาณาจักรเธอใหญ่ขนาดนี้ มาชมมิสตาก่อน นี่แบบเพิ่งมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวครั้งแรกนะเนี่ย
ได้ค่ะ เป็นเรื่องเวลาครั้งแรกนะ ก็เดินเข้ามาตรงนี้ใช่ปะคะ ก็จะมีมุมปิกนิกอันเนี้ยให้คนมาถ่ายรูปเล่น ซึ่งดาวีก็แบบมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์
อ๋อ
คนทำคอนเทนต์เยอะมากส่วนตรงเนี้ยที่เราเห็นกันก็คือจัดเลี้ยงค่ะพี่มิว
เห็นอยู่บ่อยมาก
เป็นโบสถ์จุคนได้แบบ200-300 คนเลย คนมาแต่งงานกันเยอะทีเนี้ยแท้แน่แต่วันนี้เป็นเซตถ่าย
ดูสิ ว้าว
YouTube ของเรา
davikah Channel จะมาอยู่ตรงนี้
โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเหมือนแต่งงาน outdoor ได้ คนก็มาจัดงานเลี้ยง แฟนมีตอะไรก็จัดที่นี่
อุ้ยทำไมอาณาจักรเขายิ่งใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยเศรษฐีนีใหม่ ดาวิกาค่ะ แล้วก็บ้านอีกโอ้โหใหญ่มากด้วยนะบ้านฉันเห็นแบบ
หมดแล้วหมดตัวแล้วค่ะ
บ้านเนี่ยเราเห็นโอ้โห
จับคนนี้ไปเรียกค่าไถ่ดีกว่าอุ๊ย
ใหญ่ไปไหนวะเนี่ยมารินมาดูนี่แล้ว <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เจอพี่ใหม่ปุ๊บหยุดเลยงงมากทำไม
มารินช่วงนี้จะแบบว่าเข้าสู่อายุ2ขวบคือ2ขวบมันจะเป็นช่วง terrible two ของเขา เขาก็จะเริ่มรู้ความเยอะพูดอะไรไปเนี่ยรู้หมดเลยนะเขาจะเข้าใจอะแต่เขาแค่ยังพูดแบบสื่อสารออกมาไม่ได้อะเมื่อวานตอนที่เขาตื่นมาตอนตี 2แม่บอกมารินง่วงแม่ง่วงแล้วลูกนอนมารินก็จะแบบตบบอกนั่งนั่งบอกแม่นั่งแล้วก็จะโวยวายแล้วให้อยากจะออกไปอยู่ข้างนอกไปเล่นของเล่นแม่ง่วงแล้วลูกไปนอนแล้วนะแม่จะไปนอนแล้วนะบ๊ายบายมารินไม่ไปมารินก็อยู่นี่ไปนะแม่ไปนอนแล้วนะ นั่งนั่งนางฟังรู้เรื่องหมดเลย
ตายแล้วถ้ามีลูกข้ามไป3
รู้เรื่องหมด
ขวบเลยได้ไหมคะ ถ้า2 ขวบมันจะดื้อขนาดนี้ดูสิดูสิกระดิกเท้ากระดิกเท้านั่งกระดิกเท้าดุกดิก
นี่ดู ทำนั่งเรียบร้อย แวะกินผลไม้ก่อน
คุณมิวเป็นดาราเบอร์ต้นๆ มีคนดูแลแค่1 คนคือดาวิอยู่ค่ะนู้นค่ะ
นู่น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 
ลูกสาว 1 2 3 4 5 6 ลุมล้อมค่ะ กินอะไรคะมาริน มาน้ำใหม่ลองป้อนไหมลูก เอ้ยเอา
อร่อยเอาน้ำใหม่เนี่ยเห็นไหม
น้ำใหม่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
คำใหม่คำใหม่
ทำใหม่ทำใหม่ อร่อยมาก อร่อย
ไม่เขาเรียกใหม่แล้วฉันสอนมาบนรถ
ใหม่ ใหม่ เอาอีกไหมคะ เลิศเปิดไปเลยลูก เปิดไปเลยลูกสาว
อุตส่าห์แต่งตัวให้ดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกก็มาเปิดความจริงซะละ
เฟี้ยวให้สุดลูกเฟี้ยว อุ้ยสงสัยสนิทกันแล้วแน่เลยอ่ะ พี่ชื่ออะไร
มารินมารินเรียกว่าอะไร
น้าอะไร
ใหม่
ชื่นใจแล้วแต้มบุญที่ทำมา
ตายไงเขารู้ว่ามีตายอยู่ด้านหลัง
ฉลาดด้วย
ตายไหมตาย
ดูตาย
อุ้ย ทำหน้าตาเฉย
อะไรรางวัลนะ เพราะ
น้าใหม่สวยใช่ไหม
ทำไมเขามาจูบป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันจริงเป็นคนจุบยากมากเลยนะเนี่ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันจุบตั้ง2 ทีคือเขาเห็นน้องใหม่เป็นตุ๊กตาปกติจะชอบจุบตุ๊กตาแต่น้องใหม่เป็นกระต่ายหรือเปล่า
จริงเหรอ เป็นกระต่ายหรือเปล่ากระต่ายอ่ะดูกระต่ายอีกทีแล้วก็จุ๊บหน่อย
เอาจุ๊บหน่อย
ไม่เอาแล้ว
นี่แต่ว่าแบบไม่เจอนานคือผมไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้ว
สามไม่พูด ตอนเด็กๆใหม่ก็ขึ้นช้าเหมือนกัน
ป้อนน้ำใหม่เหรอ
เปล่ายื่นซ่อมมาให้ป้อน
ไม่ใช่เพราะว่าแบบ
จริงด้วย
ผู้บัญชาการ
กระดิกเท้าด้วยนะค่ะคุณมารินอ้ามลูกอ้ามค่ะคุณท่านน่ารักจังเลยอ่ะเป็นเด็กที่น่ารักมากแม่หมั่นเคี้ยวไหม
มันที่มีของตัวเองเหมือนแค่ตลอดเวลา
หมั่นเคี้ยวเนาะรู้สึกเหมือนพี่มิวหมั่นเคี้ยวลูกตัวเองอ่ะเวลาหอมมาหน้าพี่มิวออกอ่ะ
คือแบบว่ากัดฟันตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่ ดาวิเห็นแล้วในคลิปอ่ะพี่มิวชอบกัดฟันตัวเองอ่ะ
ใช่มันแค่ตลอดเวลาเลย ใส่เสื้อมาได้ถูกตัวมากเลยนะคนนี้เป็นงานจริงๆเลย
ทำกันบ้านค่ะ
คือมองด้วยความชื่นชม
เขาชื่นชมจริงๆด้วย
ดูเขายกตามเขายกตาม
ไปแล้วมารินไปแล้วเดินตามกระต่ายมาเร็วมารินมาเร็วเร็วตามกระต่ายตามกระต่ายตายตายตามมาด้วยตามมาด้วย
ไป ตาม
อุ้ยนี่ไปดูคาเวียร์ไปดูคาเวียร์นี่คาเวียร์
มันไปดูหมานี่เอามารินมาถ่ายรูปกับพี่คาเวียหน่อย
อ้าว
วันนี้เป็นยังไงในการเจอกันครั้งที่สอง
โอ้ยโอ้ย
กลัวจ้ะกลัวจ้ะ เป็นแขกคนแรกที่เดินออกจากร้านเลยอ่ะ
ไปทำขนมกันไหม
ทำขนมอีกแล้วเหรอ
โอ้ยแค่ตกแต่งตกแต่งตกแต่ง
ก็บอกแล้วว่า ลูกก็ต้องเหมือนแม่ครั้งที่แล้วก็คือผมแม่ร่วงเข้าไปในบราวนี่
เฮ้ยใช่
จำได้เลยเพราะไม่เคยมีใครทำอย่างนี้กับใหม่เหมือนกัน
นี่เราจำได้อีก แต่ว่านี่เราได้มาตามสัญญานะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราบอกว่าแสนวิวจะเจอกันอีกนี่ไงวันนี้เราได้กลับมาเจอกันใหม่นะค
รู้งี้บอกร้าน
ครั้งนี้ 1 ล้าน
ะ
วิว
วิวล้านวิวมาเจอกันอีก
ร้านวิวเจอกันอีก นั่งดีๆนะ
มาริน ทำไมบอกลูกว่านั่งดีๆนะ
เดี๋ยวไอเนี่ยจะฟาดหัวลูก
หนูทำให้แม่อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
หมายดูตื่นเต้นอ่ะ
สวยก็ได้ค่ะเก่งจังเลยลูก
มันใช่
เทไปเลยเทไปเลย
อะไรก็ได้ตึ้งตึ้งตึ้ง
อะไรเริ่มมาเล่นตกแต่งเลยวางวางวาง
หยิบมาวาง เอาวางไว้ตรงนี้คาดหวังว่าวางไว้บนนี้มากมาดูนะ จุ๊บ เอามาวางไว้บนนี้
วางไว้บนปักเลยปักเลยลูกปัก
นั่นแหละ เก่ง
เก่งมาก
อ่ะเลียดูเลียดูไม่ชอบด้วยไม่ชอบให้เลอะมือเช็ดอันนี้เช็ดอันนี้เช็ดเขาเป็นคนรักความสะอาด
คุณนายสะอาด
ใช่ misstar cafe ทำไมต้องเป็นดาวด้วยอ่ะ
ไปมาลิน เราวาดเองนะโลโก้
อ๋อเหรอนี่วาดเองเหรอ
ใช่เราวาดเองเราวาด
ทำไมถึงต้องเป็น star
ไม่รู้ตอนนั้นเด็กมากเลยพี่มิวเราก็วาด
อายุเท่าไหร่นะตอนทำมา
20มั้งเริ่มทำแบรนด์อะไรเงี้ย20
ครีเอทีฟในการวาดนะอยู่ดีตาหลุดออกมาข้างนอกตัวดาวอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ใช่แปลกไหมตอนที่วาดก็คือถ่ายละครเสร็จแล้วก็เหมือนแบบอยู่บนรถกลับบ้านแล้วก็วาดวาดวาด
แล้วไม่ตอนแรกอยู่ดีถึงมาแบบมาเริ่มทำคาเฟ่
ตอนแรกอะถ่ายแผ่นทอมในรถมันขายดีมากพี่มิวแล้วมันต้องส่งออกนะวิก็เลยต้องหาโกดังแล้วมีที่ตรงนี้อยู่แล้วก็เลยจะมาทำโกดังก็เห็นว่าที่มันเหลือก็เลยทำเลยเริ่มจากศูนย์เลยพี่มิวไม่รู้เรื่องเลยว่าธุรกิจกาแฟคาเฟ่ร้านอาหารต้องทำยังไงล้มลุกคลุกคลานเจอทุกปัญหามาหมดแล้ว
อืม อืม อ๋อ อืม โอ้ยเก่งอ่ะ
เจอมาหมดเลยแต่ตอนนี้มันลงตัวแล้วตอนนี้ก็น้อง
โอเคสบายแล้วเราก็ปล่อยรันไป
ก็รันไปเอง
กินเนี่ยเขาดูแล้วเขากินตามเลย
กินแล้วเหรอ กินอะไรไปอ่ะ
กินเนี่ยไอซิ่ง
อ๋อกินไอซิ่งไม่ค่อยให้กินของหวานเลยเออชอบ <laughs> แต่คือที่มีอยู่
อร่อยไหม
ไม่รู้เลยเป็นใช่ค่ะพี่มิวตรงนี้มีที่อยู่แล้วแล้วก็ค่อยๆซื้อฝั่งตรงข้ามก็ซื้อเพิ่มเป็นที่จอดรถ
แล้ว กิจการแบบขยายรุ่งเรืองมากเลย
มาได้นะคะทุกคนฝากด้วย
ใช่ใช่ misstar cafe ใครอยากจัดงาน
เกิดก็ได้นะ
ใช
แต่งงานจัดงาน่วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมาตร่งนี้ได้
ใช
เลย
pet friendly ด้วยนะคะ
ปาร์ตี้
ตอนนี้มันมีอาหารด้วยป่ะหรือมันเป็นแบบขนมเค้กมีด้วยเหรอ
มีอาหา รด้วยค่ะมีทั้งอาหารคาวมีของหวานมีครบเลยแต่ว่าจะเลิกทำแล้วล่ะขนม
โอ้โห อ้าว
แต่หลังจากมาริทำเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะมันไม่เกิด inspire บ้างเลยเหรอ
พี่มิว
แล้วพี่เต๋อเป็นไง
เอาเรื่องนี้ไหมเรื่องรักสัตว์ไหมตลกมากคือที่จริงนางกลัวหมามากประเด็นคือมันจะมีหมาตัวหนึ่งที่แบบอยู่ในบ้านใช่ป่ะแล้วนางเดินผ่านอ่ะตัวเนี้ยจะเห่านางตลอดแล้วนางก็จะเป็นแบบ
อืม
เหมือนแกล้งหมา feel แบบว่ามึงออกมากัดกูไม่ได้หรอกอยู่ในรั้ววันหนึ่งเท่านั้นแหละหมาถอยหลังแล้วก็โดดข้ามรั้ว
มันอยู่ในกรง
แล้วกัดปะกัดที่ไหน
ตูด หลังจากนั้นกลัวหมาเลย
แม่ดูกระโปรงลูกก่อนโอ้ยไอซิ่งลงไป
เอา <laughs> ตอนนี้โกไอซิ่งมาโดนกระโปรงหมดเลยค่ะ
เขาชอบเช็ดเนาะ
เราสะอาดชอบเช็ดโต๊ะสนุกเลยเนี่ยเล่นไปเลย
เนี่ยช่วย
นี่เขาบอกว่าเด็กเนี่ยต้องให้เล่นสกปรกเยอะๆเพราะว่า
เพราะว่า
อุ้ย การเกือบแตกหนูต้องแต่งเสร็จหรือยังลูก เสียใจเหรอเสียใจทำไมอะคะ เสียใจอะไรอะ มาลีนมาลีน
ตกใจจะตกเปล่า
อ๋อ
สะดุ้งสะดุ้ง เอาดีก่อน
ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไร อ๋อ อ่ะคือเขาเป็นคนขี้ตกใจบางทีจะล้มแล้วเราก็แบบตกใจโอ๊ยมารินระวังแต่ยังไม่ได้ล้มนะก็ร้องแหละร้องเหมือนล้มเลยเพราะว่าตกใจ
ตอนแรกเรานึกว่าน้องเป็นอะไรเพราะว่าน้องเหมือนโชกอะในใจคิดว่าอะไรวะไอซิ่งกูมีอะไรผสมหรือเปล่ากลัวหลานเป็นอะไร
จริงเหรอ
ต่อไปเนี่ยเข้าฉากอ่ะ
ฉันต้องทำอย่างเงี้ยแหละมันต้องบิว
ตั้งแต่
แล้วถ้ามันไม่มาทั้งซีนเลยนะถ้าน้ำตาไม่มา
เก่าถามว่าน้องใหม่เป็นไรคะ
รอแป๊บนึงค่ะ
น้องใหม่แพ้อะไรเลยวะ
รอแป๊บนึงค่ะใกล้มาละ
ทริคใหม่ทริคใหม่จากร้าน
จากหลานบอกแต่แป๊บเดียวนะน่าจะประมาณสัปดาห์3 รอบ
หนึ่งสอง
2 3
สามมาเลยน้ำใหม่สู้ได้เปล่า
ไม่ได้ฉันยอม จำวันเกิดได้ปะล่ะไม่เล่นกับเพื่อนเลยเกาะอยู่ข้างลำโพงอย่างเดียว
ใช่ ใช่มีความแก่น
เขาไม่ชอบเล่นกับเด็กวัยเดียวกัน
ไม่ค่อยชอบอยากจะเล่นกับพี่โตกว่าถ้าเป็นเด็กแบบโตโตกว่าเงี้ยจะแบบอยากแบบสนใจว่าพี่ทำอะไรพี่เล่นอะไรอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเป็นเด็กกว่าเขาก็จะแบบ
อยู่กับแม่
<laughs> พอแล้วก็ไม่สนใจเดินไปเจ้อะฉันโตกว่าก็ไม่อยากสนใจกับแบบเด็ก
ก็ต้องเป็นพี่คนโตแหละเพราะเดี๋ยวมีอีกคน
ๆก็เตรียมไว้ละเตรียมไว้ละเก็บไข่ไว้ละ
มารีน่ะเตรียมตัวก่อนแม่อีกตอนเนี้ย
ใหม่อะดูคลิปของพี่ที่พี่คลอดลูกอะแล้วมันทำให้ใหม่รู้สึกว่าแบบทำไมผู้หญิงคนนี้โชคดีจังวะ
ที่คลอดง่ายใช่ปะ
ใช่
คือหมอบอกเลยว่าการที่แบบคนเราจะคลอดเองอะง่ายหรือยากอะคือแล้วแต่บุญที่ทำมาเลยคือหมอไม่สามารถบอกได้มันก็คือต้องแบบหน้างานตอนนั้นเลย
แล้วพร้อมสอบคือจะธรรมชาติอีกปะ
ก็จะพยายามธรรมชาตินะผลงานคุณมารินนะคะ
เย้
สร้างผลงานเสร็จก็คือออกเลยแต่ว่าน่ารักอยู่นะน้ำใหม่น่ารักไหม
สุด
น่ารักมาก
เนื้อที่คาดผมมารินจะใส่แล้วหรือว่า
ๆสุดๆอยากใส่มากเลยตอนนี้ได้แค่คอ เขามีเพลงโปรดไหมช่วงนี้
Baby Shark
อ๋อ
Baby Shark จืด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  Baby Shark จืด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 
Baby Shark จืดจืดจืด Baby Shark Baby Shark จืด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  Baby Shark จืดจืด
มารินอยู่ไหนอะมารินอยู่ไหนอะ
มีกาบาย
จะเอง ปิดคลิปค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคาเฟ่น้ำใหม่น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะที่มาขอบคุณพี่มิวด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้ำใหม่ค่ะเอาไปละโอ้โห
ไปแล้วขอฝากด้วย misstar cafe นะคะอยู่แถวสายไหมนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะมาได้เลยค่ะ
ใช่ พาลูกมาก็ได้ใครมีสุนัขก็พาสุนัขมาได้เช่นกัน้นะคะ
พาได พาเด็กๆมาได้นะคะเด็กๆนั่นนะคะ
บ๊ายบายมาดิบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขาไปแล้วหนูก็จะไปแล้วเหรอคะ
อันเนี้ยแกล้งแกล้งแกล้งเนี่ยแกล้ง
อันนี้ร้องอันนี้
อันเนี้ยแกล้งอ่ะอันเนี้ยแกล้งแล้วไม่ไหวแล้วค่ะปิดละปิดขอดึงขาผมออกจบจบจบค่ะ